ซื้อสีดำมาย้อมมาบ่ สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน เลาะโคกเลาะป่าหาเห็ดพี่น้องมื้อนี้ เห็นอยู่ติยิ้ม โอ้ย เสือมึงหนนะ <laughs> ยิ้มเสือมึงหนนะยิ้ม เลาะป่าหาเห็ดเผาะ นั่งขูด นั่งขูดหาเลขติ ฮะ สบายดีเด้อพี่น้องพบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง เลาะป่าหาเห็ดเผาะกับทีมงานแม่น้องดำ ฝนตกห่ำโอ้ยมามือเดียวก็ซวยซ้ำ
เฮ้ย
ฮะ
ตัวมาไก่เต็งเฮ้ย
เต็งถีบตัวไปแล้วแหละ
อย่ามา ที่ช่างคนเน่าเฮ้ย ช่างคนเน่า
มันฝนตกดูบ่ หายิ้มหา น่านบ่แม่นซ้ำ <laughs> อุตสาหกรรม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดนี่นะเฮ้ย
พุ่นพุ่น พุ่นยิ้มพุ่น
อย่ามาใกล้
ยิ้มพุ่น อ้าว
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยจะได้ถีบคนกับมื้อนี้เลย
อย่ามาใกล้
<laughs> ยืนเบิ่งกับบ่ให้มาใกล้
ไปไกลๆ
ยิ้มจัดการมายิ้ม
นี่นี่เฮ้ยเฮ็ดนี่เฮ้ยนี่นี่นี่ตัวบ่เห็นเฮ้ย
เก็บนะแม่ยิ้มนั่น
นี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บ่ทันน้องยิ้มดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งมือมันซ้างใส่ซ้างใส่
นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ นี่เฮ็ดนี่เฮ้ย
โอ้ย
ตัวคือบ่เอาเบิดเฮ้ย ตัวเอาในใช้เฮ้ย โอ้ เอาใช้นี่
พี่น้องเอ้ย ขี้ดินกับขี้ดินกะดอกก็บ่รู้บ่รีบออกจากดี มันบ่มีเป็นหมู่เนาะ
นี่คือคนเอา คนเอา
โอ้ยคนเอาเห็นเนาะ
ยิ้ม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 เห็นยังอ่ะนะตู้
เสือ
มันจีได้กราบอยู่ว่าเสือน
เสือนะ
โอ้ย
อ๋อเจออีกแล้วนี่ คูดเอา
อ่อนเฮ้ย
โอ้ยปะโตดนะ
อ่อนอ่อน
อ่อนๆก็อย่าสุคุดกระโดดอะไรเฮ็ดดอกเดียวก็ได้ นั่นเด้นั่นน่ะสองดอกก็ได้ดอกเดียว กะลูบออกในกัวขี้ดินน่ะ
อุ้ยมันได้สิละลายเฮ้ย
โอ้ยกะพายไปให้มันนักเจ้าของเหียงก็นักน้ำนี่ก็พอแห้งเลย
น้องดำอาวานแห้งค่ะ เต็มกระตามา ว่ามันก็เอากับดำอยู่แล้วหั่นน่ะ มันนี้เขาก็มากูดนักอีกเลย ก็คือเอาเบิด ก็ว่าเบิดหั้นแล้ว เกิดขึ้นนี้
มันเกิดมาคืนนี่คือกันก็เฮ็ดปวกหั้นแหล้วเนาะ ว่าเพื่อนว่าไปหามื้อนี้บ่ได้ไปหามื้อใหม่ก็ยังได้ สิต้นเสือ ยันแม่น้องดำบ่ได้เสือเมื่อ มันนักเด้มันนักขี้ดินนักน้ำ <laughs> มันนักขี้ดินนักน้ำยันอันลุงยิ้มแก้ถิ่ม ตีกันโลดเด้อ หาเห็ดโผพี่น้อง เห็ดหยังอันนี้โอ้ยผลกระตก เห็ดเบนมาเห็ดคม เห็ดคม
คมมัน
ใช่ โบนี่น้ำข่อยนี่เห็ดคม รอเบิ่งรอส้มตอนต่อไปพี่น้อง เอาสิเก็บโทรศัพท์ก่อน ฝนตก โอ้ย มันก็ถือขี้ดินเห็ดพอไปแล้วเฮ้ย
โอ้ย หาไม่ใช่
ทงยางเด้เฮ้ยอะจกให้ก่อนแน่นี่ เอาใส่
ใช้โทรศัพท์เหรอ
โบโทรศัพท์ข่อยใส่ต่างหาก นี่
ไปทางไหนอีแหละ
สบายดีเฮ้ย
ปวดมานี่
เห็ดเผึ่งใส่ทงยางยันขี้ดินเห็ดโพเขา
บ้านผู้ใดทงยางมานำ
ใจเอามาใส่ยันทงยางน่ะ
สบายดีเนาะ
ฮะก็ได้เห็ดพอกำหนึ่ง ย่างจนขาสื่อเลย ตอนเก็บเห็ดน่ะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งยันโทรศัพท์ตาย ผู้เมื่อผู้ละซองแม่ลูก ซองแม่ลูกนะได้ผู้ละครึ่งตา อย่าลูกหายลูกน้อย ปลาไก่น้อยอยู่กับแม่ใหญ่กับตะกะ เคยหลานะพี่น้องเอ้ยมาน้ำลังมานกับหมู่
ตามคน
มาเบิ่งละบ่าว โอ้ยขี้ดินขี้ดอนกับบ่เอาออกจักดี
ไอ้ดำว่าเอาทั้งขี้ดินได้เฮาเพิ่นว่า
โอ
มัน้จึงได้หลาย
ยพี่น้องเอ๋ย มาโธ่
เอาไปขายจึงได้หลายเพิ่นว่า
เฮ็ดเพาะ โอ้ยไปขายเขากับบีออกกว่านี้อยู่ระเบา
ยะ
ผู้พี่น้องพี่น้องพี่น้องแล่นใส่ละพูด
มันคือน้อยแท้
เฮ็ดพอนางบ่ แล่นใส่พี่น้อง ตอนนั้นเก็บในหันนะ
เออคือน้อยแท้หาเบิ่ง
ตอนเก็บในหันนะคะบ่ได้ถ่ายคลิป
เอออันนี้บ่ป้าเฮ็ดพอดัง เฮ็ดพอนะ
เฮ็ดพอนาง
อ๋อ เขาจะจูดเนาะเท่านี้ หาเบิ่งมันเป็นตะแปนคักแท้ๆเป็นตะหาง่ายอีหลีอันนี้
เมื่อซองเลย
เมื่อละสอง
แล้วก็น่าจะมี
แม่น้องดำนะ
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องดำนะมือเฮามานำนะโบมาน
เฮ้ยเฮ้ยก็มา
เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยนี่เฮ้ย
นั่น
เฮ้ยเฮ็ดพอนังเฮ้ยเฮ็ดพอนัง
เฮ้ยนี่เฮ้ย โอ้ย โอ้ย
ลามแล้วหวานนี่มันจะเกิดนะ
ใจ เดี๋ยวตัวได้อันเดียว
เคลียร์เคลียร์ เนี่ยนะดอกหนึ่งนะป้า
เฮ้ยนี่เฮ้ย
เออเคลียร์เคลียร์ เคลียร์พี่น้องเคลียร์
บ่หายมาทั้งนี้
เคลียร์
คันเฮ็ดพอ
เด้อ
บ่ให้มาทางนี้เด้อ
นางนะมาพี่เด้อ
อันนี้พอนางนะมาทางนี้เด้อ
เฮ้ย
เห็ดพอนางเอาไปใส่กระตาเด้อ
เฮ็ดพอนางมาข่อยเด้อ
เฮ็ดพอยังก็เอาดอกคันใด
มันบ่ได้เห็นเลย
เคลียร์มาป้า
เป็นไปยุ่งยำยุ่งยำ
โอ้ยมีเท่านี้บ่เด้อ
ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บมันนี่อุ้ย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 
ไปใจตี ฉันบ่
พี่น้องเอ๋ย
นี่
นิสัยยิ้มเก็บอยู่ตลอดนะเฮ็ดเจ้านะ บ่ได้ข่อยจักดอก
ป่าลุง
ได้จักดอกเลยเฮ็ดพอนางนะ
เขาได้แปดดอก
อันนี้ของแม่น้องดำพี่น้องของอันของซองแม่ลูกเมื่อก่อนนะได้หลายอะไรได้จนครึ่งกระตา
ออกไปแนวใดอันนี้นะบ่
มันอยู่ล่างคือกันเทิงอยู่แล้วบาทนี่
โทรศัพท์กะฝนตกพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปก็บ่ได้อันนี้ของเฮาก็มีครึ่งหนึ่ง พอแกงอยู่ดอก เคียงดูป่าทางนี้
แต่เก่าเฮ็ดนั่นเขียวเนาะ
เห็ดพอกกุ้ง
เฮ็ดพอกุ้ง
เฮ็ดพอกุ้งเคยละปะ
มันคือบ่กะยะอยู่เนาะ
นี่นั่นนั่นนั่น นั่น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 พี่น้อง พี่น้องพี่น้องเฮ็ดพอนังพี่น้องพี่น้อง
เป็นเห็ดพะนางอีหลีนี่บ่
เฮ็ดข่อยก็เอา
โอ้ยแต่อยากหัวนี่
พี่น้องเฮ็ดพอนัง
เอานะ
เฮ็ดพอนังพี่น้องเฮ็ดพอนัง เฮ็ดพอนังปะตอดเฮ็ดพอนัง ปะตอด
ยับออกโอ้ย
พี่น้องเขาสิถีบเฮา อืมอืม อืม
ไปพอยังได้
เออนี่ระเบิดเนาะ มีหมวนวะจัก
นั่นนั่นดอกนั่น เขี่ยมาป่ะเขี่ยมา เขี่ยมาตอนเก็บหลายๆนะผัดบ่ได้ถ่ายฮอตคลิปพี่น้องเอ้ยพ้นกาย่อยหนาย่อยตาอยู่เนาะ โอ้ยมือเฮามาบัดพ้นตกหึ
ออกนี้นะแคท ออกนี้
โอ้ย ไหลกันหนีแหละ พัวข่อยก็ได้สองดอกคิดพอหนัง
ออกนี้ค่ะบอกเคียนออกนี้
โอ้ยจักสิเอาหยังเขี่ยสิโตน
พวกแม่มาแต่โต
โอ้ยเสียมกระแบกอยู่ <laughs> มาหอดผัวผัดเอาไป
ดำเขาบ่เอา
อ้าวมาบ่ได้ย่างขึ้นไปบาดนี้ จักดอกเฮ้ย
ที่แท้มันเห็นกระเตกแตนเนาะ
ดอกเดียวเลยนะ
เกี่ยมึงสิ
โน้ยเขียวเห็นไหม
ว่ามันก็สิมีไปเบิดแถวพนายเนาะ
นี่นะรอลงไปนี่เนาะเอากายขึ้นมานี่มันมีอยู่แล้ว
สิเลาะลง
แต่มันบ่ร้าย
ยังอยากหล่อลงอยู่พี่น้อง ปะต้อเจ้าสิพาหล่อไปทางใดนี่
ความทาง ไปอัน
ผมจะอีกเดียวนี่
อันนี้บัญชีสว่างแม่นบ่
โอ้ยมันนั่งไผ่นั้น
ไทย
มันนของไผ่บ่
นครไทยอันนั้นบัตรที่ไม่ได้
เออ
เออต่อศิวิไลเนาะรักนี่
เข้าไปนี่หลายกิโลเลย บ้านนครไทยมันก็กลายขึ้นมากเลย
ขนาดหน้าผงนะ
เนี่ยเบอร์กลุ่มไปเลย
มาเนาะ
เออหน้าใหญ่เขาขามมานะนั่นแหละ
อันนี้มัน
เคยลานะมาน้ำลังพี่น้อง
แม่นบ่นี่ มาน้ำลังพี่น้องเอ้ย
มาน้ำลังมาน้ำลัง กินนะเฮ้ยน้ำนี่นักเด้
หัวเขา